อ่ะทางฝั่งพี่โฮมค่ะ เมื่อกี้พี่เต่งพี่เก่งเขาพูดไปหมดแล้ว
ครับ
ทางเรามีอะไรชี้แจงว่าสรุปเราเป็นอะไรกับเขาคะ
เออเราเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ ก็เป็นพี่ที่ดีคนหนึ่งครับ
เออ
คอยร่วมงานเวลาไปตามทัวร์ตามต่างจังหวัดหรือทัวร์งานกรุงเทพผมก็จะคอยดูแลเขา
ค่ะ ค่ะ อ่า มันโป๊ะแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น เอ อาร์ ค่ะ
<laughs>
อ้าวสรุปมันโปนะคะพี่เก่ง
อ้าว
มันโปนะคะ
อ่ะไม่ได้เตรียมกันก่อนแล้วนะคะสรุปเป็นอะไรคะ
ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนไม่ได้เตรียมไว้ก่อน
เป็น เอ อาร์ เลยครับ
อ่าเป็น
อ่า
สรุปเป็น เอ อาร์ แล้ว
ครับ
เอ อาร์ เอ อาร์ เขาจะดูแลคิวดูแลอะไรเราดูแลอะไรบ้างคะ
เออเราดูแลอะไรบ้างคะ
ดูแลทุกอย่างเลยครับทั้ง
อ่า
ชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกิน
อ่า
อาหารการกินก็ดูแลเหรอ
การเดินทาง
อ๋อ
ใช่วันนี้เขาก็ขับรถมาให้แล้วครับ
อ่า
ค่ะ ดูหัวเราะยังไง
<laughs> อ่า
ใกล้ชิดขนาดไหนคะหน้าที่ เอ อาร์ ของเราเนี่ย
เอ่อก็เข้าออกบ้าน
อ่า
เป็นปกติครับ
อ่า
เออทางฝั่งนู้นค่อนข้างที่จะแดงแล้วนะคะนะ
ครับผม
<laughs> ครับ
เอออ่ะถามถึงอันนี้เลยหลายๆคนนำคือหลังจากเราลงคลิปไปคนก็มองว่าแบบสรุปสถานะยังไงมันเป็นแฟนกันหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย
อ๋อเราจริงๆเราทำเป็นคอนเทนต์ครับเหมือนเป็นคอนเทนต์หนึ่งใน
อืม
ใน TikTok ครับ
ใน TikTok ใช
เอ่อซึ่งคอนเทนต์ก็จะเป็นคู่กันตลอดไป
เออเราก็มีถ่ายอันอื่นอะไรของเราไปเรื่อยๆครับแต่คนโฟกัสเรื่องที่เราเป็น
ใช่ครับ ใช่
อ้าวทำไมพี่เก่งเหงื่อออกอะคะ
คู่กัน
ดูจะ
อะไรนะครับเขินจนเหงื่อออกคุณคิดดู
จริงๆเรารู้ไหมเรารู้ว่ามันมี feedback แบบนี้มาไหมคะว่าแบบมีคนมาจิ้นมาอะไรเงี้ย
อ๋อ รู้ครับรู้รู้ใช่ก็เห็นตามตามเพจตามอะไร
ค่ะแล้วเราทำยังไงเราจัดการกับมันยังไงบ้างกับข้อความที่แบบเออเขาทักมาว่าเป็นแฟนหรือเปล่าเป็นอะไรแบบเนี้ย
ตามสื่อ อ๋อผมไม่ไม่ไม่ได้เสพสื่ออะไรมากครับใช่จะนั่งสมาธิทุกวัน
เออ สมาธิไปแล้วไปเรื่องนั่งสมาธิไฟดับแล้วมีคนโกหกค่ะมีคนโกหกไฟดับ
โอ๊ย อ้าวไฟดับเลย ไม่พูดความจริงไม่พูดความจริง
ไม่พูดความจริงหรือเปล่า
ไม่พูดความจริงไฟดับ
มีคนโกหกแล้วค่ะ
สาบานต่อหน้าไฟ
ไฟดับแล้วนะ
อ๋อ
ไฟดับแล้ว
<laughs> ครับ
เออเออ
เก่งไหมคะเวลาคนจับตามองมากมายขนาดนี้
เออเออ
ไม่ไม่เกรงครับใช่เหมือนเรามองเป็นสร้างคอนเทนต์สร้างความสุขให้ให้คนที่ใช้เสพคอนเทนต์
อืมอืมอืม อืมปิดไปเรื่อยๆเออ
ใช่
เขามีพี่เก่งมีจีบเราไหมคะถามตรงๆเลย
ไอ
เออ
โอ้โห
ก่อนนะคะ
แรงมากเออ
กูจิกตีนทำไมเนี่ย
แล้วไฟเหลือแค่ดวงเดียวอะกดดัน
เขายังไงคะ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
กดดันมาก
เขายังไงเวลาคุยกันเขายังไงบ้างคะ ทางฝั่งโน้นนะอย่าหันไปมองหน้า
ห้ามเตรียมค่ะ
เขาทำไงบ้างเวลาคุยกันปกติไหม
คือปกติครับเหมือนพี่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 ชายคนหนึ่งสนิทกันใช่
จริงๆเราคิดว่าอนาคตมันจะสามารถที่จะพัฒนาไปมากกว่าการเป็นพี่ชาย
โอ้โ
<laughs>
โอ้ อ้าวมันก็ต้องถามเผื่อไว้พี่
ห
อ๋อก็ต้องก็
เก่ง
เออ
ต้องรอดูครับต้องติดตามไปเรื่อย
อ่า
เออติดตามได้ที่ไหนบ้างจ๊ะ
จริง
นอกนอกจาก TikTok แล้วไปตรงไหนได้อีกจ๊ะ
อ๋อก็ตามตามแอปโซเชียลต่างๆเนี่ยแหละ
ไอจีอะไรนะครับ
อุ้ยขายไอจีแล้วเ
ไอจีไอจีบอกไอจีเออ
ออ
ไอจีโฮมมี่โฮมมี่ครับ
เอออะแต่อย่างรูปล่าสุดที่เขาลงคู่กันมันแบบมีการป้อนงานแล้วสดชื่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคนแบบ
จริง
อ๋อ
พี่ตามแล้วเนี่ยนะ
อืมคนมันยิ่งจิ้นไง
โอ้โหนี่
ๆเออคนมันยิ่ง
เออ
insight มาก
จิ้น
ฉันเป็นคนติดตามถูกโคตรแวดวง
อ๋อ
อ๋อ
ยังไงคะลูก
insight มาก
สดชื่นมากเลยเขาบอก
ครับ
เออ
อ๋ออันนั้นค่อนข้างหลาย take ครับ
อ๋อ
อ่า
อันนั้นไม่เทคเดียวเหรอ่คะ
ใช เออเราถ่ายกันหลายเทครับอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะยืนยันอีกสักทีตรงนี้ว่ายังเป็นพี่น้องกันอยู่
ครับผมยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าอนาคตจะพัฒนายังไงก็จะออกมาบอกไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะรีบออกมาบอกแต่ตอนนี้คนรู้จักโฮมแล้วไงอ่
อ่า
เออ
าง่ายไม่ต้องไปไปต้องไปสืบใช่ไหมไม่ต้องไปสืบถ้าต่อไปยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาบอก
แต่ละ แต่หลังจากนี้จะต้องโดนจับตามองมากขึ้นแหละต้องแบบเวลาไปไหนมาไหนคนจะต้องเห็นแล้วว่าเราคือ
อืม
น้องชายของเก่ง
อ่า
สตันสตัน
ยังไงเนี่ย
เออเราจะมีเกรงไหมคะหรือว่าเฉยๆทำตัว
เออ
อ๋อเฉยๆครับเรื่องปกติใช่
ปกติ โอเค
อ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
า
อินเสิร์ต